ก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพิ่มถูกใจโพสต์เองนะครับผมบน Instagram นะครับก็เว็บที่ผมจะมาเพิ่มนะครับผมก็ตามผมมาใน Google ได้เลยนะครับผม พิมพ์คำว่า KM-social นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับผม หน้าสมัครการใช้งานตรงนี้นะครับผมหน้าตาผู้ให้บริการ KM-social ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเข้ามาด้านในนะครับ ก็ใครที่เคยสมัครแล้วนะครับผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานนะครับผมกดสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้ามานะครับผมตรงนี้ก็จะให้ลงชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านยืนยันนะครับผมตรงนี้ให้ใส่เหมือนกันนะครับผมก็อย่าลืมติ๊กนะครับผมว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมก็ตรงนี้ก็กดล็อกอินได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าสมัครการใช้งาน KM-social นะครับ เข้ามาหน้าตาด้านในก็เป็นแบบประมาณนี้นะครับผมแพลตฟอร์มนะครับผม ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับผมแล้วก็ Instagram นะครับผมแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเพิ่มยอดไลค์บนก็จะมาเพิ่มยอดถูกใจบนโพสต์ Instagram กันนะครับผม กดที่ Instagram เลยนะครับ กดเสร็จแล้วปุ๊บตรงหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกสามารถเลือกได้เลยนะครับผม จะโพสต์นะครับ บริการตรงนี้นะครับผมบริการตรงนี้คุณก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับผมว่าจะใช้บริการแบบไหนนะครับผมขอเลือกไปอันแรกนะครับ ตรงลิงก์ตรงนี้คุณก็ไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มยอดได้เลยนะครับผมคือด้านบนนี้นะครับผม ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนจำนวนตรงนี้นะครับผมก็คุณสามารถเลือกใส่จำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมขอเลือกเป็น101นะครับ ตรงนี้เขาก็จะลงค่าเวลาเฉลี่ยมาให้นะครับผมแล้วค่าใช้จ่ายมาให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่กดสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถมาอ่านรายละเอียดทางด้านขวาก่อนได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อเสร็จนะครับผมตรงนี้ก็จะรับการสั่งซื้อแล้วนะครับผมเป็นหน้าตาเขียวๆประมาณนี้นะครับก็เป็นเสร็จสิ้นเลยนะครับผม ไปดูหน้าบอร์ดการซื้อเราดีกว่านะครับ หน้าบอร์ดการซื้อแล้วนะครับผมก็มีทั้งเลข ID นะครับผมแล้วก็ลิงก์ของเรานะครับผมได้เขียนว่ารอดำเนินการนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรานะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเรายังมีอยู่ ฟอร์มการเติมเงินของเราก็มีอยู่3แพลตฟอร์มนะครับผม ก็จะมีทางพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ Money Wallet นะครับผมแล้วก็คริปโตนะครับ คำแนะนำตรงนี้ก็สามารถอ่านก่อนเติมได้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยกดเติมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ กดยอดเติมไปนะครับผมประมาณนี้ ใครที่อยากจะติดต่อแอดมินนะครับผมก็สามารถมาติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อแอดมินนะครับผมก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมตรงนี้ ไลน์ไปก็ได้นะครับผมหรือว่า สแกน QR code ตรงนี้ไปก็ได้นะครับผมมี2ช่องทางนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวช่วยเหลือนะครับผมก็มีทั้งหมดหมู่นะครับผมแจ้งปัญหานะครับผมแล้วก็เลขออเดอร์นะครับ ข้อความนะครับผม ถ้าตอนนี้มีเสียงรบกวนอะไรนะครับผมก็จะขออภัยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมขอจะไม่ทำการให้เสียเวลานะครับผมว่าตอนนี้ผมขอกลับไปหน้าเดิมดีกว่านะครับ มานี้ผมขออนุญาตรีไปหนึ่งทีนะผมว่ายอดผมเพิ่มไหมครับ ถ้ายอดผมกำลังเพิ่มหรือว่าทยอยเพิ่มนะครับผมตรงนี้ผมก็จะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มไปนะครับผม ตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เพิ่มมา170แล้วนะครับก็จะมีแถมสักเล็กน้อยก็ไปทางแอปที่เขาเพิ่มมาให้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ใจดีมากๆเลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม กลับไปที่หน้าเดิมกันดีกว่านะครับ หน้าตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะครับว่าการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมว่าสนใจแบบนี้นะครับผมก็สามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับผมก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับผมก็สามารถคัดลอกลิงก์ของผมไปได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปนะครับผมก็จะได้ค่าอัตราคอมมิชชั่นถึง 5% ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแนะนำเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะขอเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับผม